ใส่ช็อปด้วยนม
ไหวว่าวะ
เทคนิคนะครับ
พี่ครับ
ขึ้น
สถานีหน้าอะไรเอ่ย
ชื่อ
พี่เอ๋อ
เทคโนเหรอเทคโน
เทคนิคเทคนิค
เทคนิค
แล้วแต่คนขับ
ไหวเหรอพวกเราแค่เนี้ย
งั้นไปบูไหมโดเรมอน
เทคโนดีกว่าไม่มีใครไปตีเลยเทคโนดีกว่า
นี่ไง
เทคโนเดี๋ยวโนโนโนเดี๋ยว
มันห้ามใส่เสื้อนะ
ช่างกลดีกว่า
โนคนแม่งเยอะไปปะวะ
มันมาทำอะไรอะเทคนิคอะ
มาหาเรื่อง
เทคนิคมันจะมาหาเราปะ
ไม่รู้แต่ไอ้เมื่อกี้มาหาเรื่อง
อ๋อ
มีเทคนิคอยู่บนรถเราคันนึงครับ
ไอ้เฮียมาลีเฮียไปต่อยแพ้เขา สมเพช
พี่กบูลลี่เขาเกิน
ไม่ต้องพูด
เอ้า ฮะไอ้เถ่า
มีคนเคยพูดอย่างเงี้ยลงรถเสร็จปุ๊บโดนที่เสียบเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องบัฟเยอะ
พี่คิดว่ามีดกับหมัดของหนูอะไรจะไหวกว่ากัน
ทุกคนไม่ต้องบัฟเยอะนะครับ
โอเคครับ
หมัดกับลิ้นนั่น
เขาเคลียร์อะไรอยู่อีกบ้าง
ปากหนอ
ไม่ครับแต่ผมเหลือ
เคลียร์อะไรกันอยู่เปล่า
เคลียร์อีกแล้วเหรอ ไปเย้ยมันนี้ไปเย้ยมัน
กูไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยถ้ากูไม่กล้าลงเลย
หกโมงบุกบุกได้ยังวะ
สวัสดีสวัสดี
จ้าเอมาเยี่ยมข้างกำแพง
เคลียร์อะไรกันอยู่ป่ะน่ะ
พร้อมยัง
เพื่อนเสียบแล้วนู่นน่ะ
พร้อมยังอย่าเพิ่งไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป
เข้าได้ยังอ่ะ
พร้อมยังครับ
เข้าได้ยังพร้อมยังพร้อมยังโอเคพร้อมยัง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยหกโมงถึงสองทุ่ม เข้าได้แล้วหกโมงแล้ว
อยากโดนลุม อยากโดนลุมวะเฮ้ย
ลุมก็เอามันดิ
พี่พูดเล่น
ลุมก็เอามันดิ
เฮ้ยไม่เอาดิ
โ
โดนโดน
แคนดี้ลงไป
จะมาใส่ตอนเขาตีกันเสร็จ
สาวไปสาวไปเพื่อน
ด้วยผู้หญิงพี่
ขึ้นพี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเทคนิคมึงทำอะไรเนี่ยมึงก็ไป มึงก็ไปดิ
มึงบอกให้กูมาดู
มึงก็เอามึงก็เอาดิมึงก็ซัดมันดิ
กูมาดูกูมาดู
ไว้ดูไว้ดูไว้
ดูไว้ดิเวลาเขาเล่นเขาเล่นแบบนี้ดิโรงเรียนใหญ่ๆเขาเล่นกัน
อ๋อไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนพวกกูมั่งนะ เฮ้ยมึงจะปีนมาอย่างงี้ดิใจคอกูไม่ดีเลย
กูเป็นผู้ดูแล้วกัน
มึงจะเดินถือไม้อย่างงี้ดิฮัลโหล
ไม่ต้องลงมืออะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่มันซัดกันมันซัดกัน
กูขอร้องอ่ะอย่าอย่าอย่าถืออาวุธมาใกล้กู
โอ้โหไปไม่ได้
และคุณก็หนีเกินแม่งพี่ใครพูดว่าพี่ตายพูดได้
อะไรอ่ะมาบุกตอนพวกกูไม่อยู่กันเนอะ
ก็ลงรถสิโนม
ร้องอะไรอ่ะร้องอะไรอ่ะ
สองสองก็ได้พี่ไม่ลุมอยู่แล้วสองสองมาพี่จัดให้
ร้องอะไรหนุ่มผมยาวฮะหนุ่ม
ลงมา
ไอ้หนุ่มตู้เพลงร้องอะไร
เลย เฮ้ยอย่าลุมนะสองสองก็อย่าลุมนะ
มันไม่ลงหรอกมันไม่ลงหรอก
โอ้โหโหแม่มาเป็นขยง
สัจจะพี่มีสองสองพี่เฮ้ยสองสองนะสองสอง
โอ้โหกูเห็นสภาพแต่ละคนควักมาแล้ว
มันไม่ลงหรอกมันเปล่าวะล่ะสองสองอะเอาปะ
มันเปล่ามาได้
มาดิมาดิมามาดิ
ลงมาเลยลงเลย
ใจกูใจอ่ะมันเปล่าอ่ะสองสองอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยฟังสองสองเฮ้ย
ผมขอเล่น
รอรอไปไปเขามันเปล่าสองสองไปเขามันเปล่าสองสอง
ใครเองเองจะเอาอ่ะเองตึงใช่ไหม
ตึงตึงอยู่ไม่รู้อะแต่ผมขอเล่นผมขอเล่นอยากเล่นอะ
ได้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 
เฮ้ยผมขอเล่นได้ปะ
มามา
ไม่ตัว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 
หนึ่ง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 
มาเนี่ยกับผมกับผม
แต่เลือดผมไม่เต็มมาดิ
ผมขอเล่นผมขอเล่น
เลือดผมไม่เต็มอ่ะ
เอาไก่นู่นเอาไก่นู่น
เอาไม่เอา
คนไหน
เอากับใส่หน้ากากใส่หมวกเนี่ยใส่หมวก
มามามา
ไปเขาหนึ่งหนึ่งไปเขาหนึ่งหนึ่งอย่าหนึ่งหนึ่งนะเฮ้ยอย่าลุ้มอย่าลุ้มอย่าลุ้มเขาหนึ่งหนึ่งออกมาเฮ้ย
ไม่ไม่ฟังกูนะเรา
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยวงก็กว้างหน่อย
ขอหนึ่งหนึ่งพี่เขาขอหนึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ตอนกูมาขอคุยอ่ะมันยังไม่คุยเลยให้มันหนึ่งหนึ่งทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ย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 
ประธานสั่งก็เอาดิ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 
พี่ชาวจีนคนดีไหมงั้น
ประธานสั่งก็เอาดิประธานสั่งก็เอาดิ
ไม่บังเมื่อคืนอ่ะผมมาเคลียร์ดราม่าเว้ยปาดคอผมต่อหน้าทุกคนเลย
เรารับปากเขาแล้วเราก็เรารับปากเขาแล้วก็พูด
แล้วตอนนั้นอ่ะบังผมก็รับปากกับประธานมันอ่ะไอ้แหละมันปาดคอผมต่อหน้าทุกคนเลย
อ๋อเล่นอะไรเนี่ยเหรอ
เออตอนผมมาบุกอ่ะมันบอกขอเคลียร์ดราม่าก่อนผมผมก็ไม่ตีแล้วผมก็ยืนคุยดราม่ามันแล้วมันก็มาปาดคอเราอ่ะ
ไป
เขาต้ม
รู้ได้มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยมาเต็มเลย
รถถอยรถถอยรถถอย
เฮ้ยไอจักรยานไปนี่
มาพี่ลงมาลงมา
มันไปโรงเรียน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 แล้ว
เข้าเลยหาหาจังหวะเข้าไปเลย
ไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดไอ้นี่หลุดตัวเดียวไอ้นี่หลุด
ตีตีตี
ตีวันตีวัน
ตัวเอง
เอามันเอามันเฉาะเฉาะมันเฉาะมัน
ไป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 
คนเดียวก็ได้นะคนเดียวก็ได้
อย่าเข้าเยอะอย่าเข้าเยอะอย่าเข้า
เฮ้ยไปไปโรงเรียนมั่งก็ได้นะไปโรงเรียนมั่งก็ได้นะฮัลโหลเฮ้ยไปโรงเรียนมั่งก็ได้นะ
ไปอ้อมโรงเรียนเลยอ้อม
เอาไว้ใครไปชวนเพื่อนมาหน้า มาแล้วครับ เดี๋ยวจังปะ มาช่วยแล้วเพื่อนในหัวขาวมาดิ ตัดให้ตัดให้ตัดให้ เอาเอาใส่ใส่ใส่
ขวานมา
โคตรแหลกอ่ะ
ขวาระวัง ตัดให้
โอ้โหโคตรแหลกอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอย่าเฉาะอย่าเฉาะใจเย็นขวาน โอ้ยเพื่อนโดนยับเลยว่ะ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ โอ้ย โอ้โหยังวิ่งเป็นฝูงเลยตรงนั้นอะ ไอ้เอามันเอามัน เอ้ยเอ้ยอย่าปันอย่าปันเชื่อ เอ้ยเอ้ย
ลักพาตัว
ไอ้มึงอยู่บนรถเมล์แล้วมึงเท่เหรอวะมึงเท่เหรอวะ ลงมากระโดดดิอีน้อง โอ้ยสนับว่าสนับว่า เชื่อ
นี่ไงหนับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหมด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 
เฮ้ยมีด้านในตัวหนึ่ง
เข้าเรียนเข้าเรียน เข้าเรียน ไอ้นั่นเคลียร์ยังข้างในอ่ะ
เคยเคยเห็นตัว
ข้างในยังข้างในข้างในยังไม่เคลียร์ฮัลโหลโอ้ยข้างในยังไม่เคลียร์เพื่อนข้างในยังไม่เคลียร์ อยู่ข้างบน รอกูอยู่นั่นแหละมึงต้องลงมา มันหนีว่ะ มันหนีมันหนีไปนู่นแล้วมันหนีไปฝั่งนู้นแล้วฝั่งนู้นแล้ว เพื่อนตามอยู่นะมันยืนอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวละละละ
เฮ้ยมันหนีไปดักไปดักคนนึงเดี๋ยวผมไปดักให้ไปดักให้
เราไปด้วยดิเรามา
ไปดักไปดัก มันไปไหนหรอวะ เอ้า
เดี๋ยวนะแปลก
เฮ้ยมันดิสมันดิสหนีวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย
หายตัวเฉยว่ะ
ไม่ได้นะ
เฮ้ยเรียกไอ้เลยไอ้เลยเรียกไอ้ report เลย
เอ้ยเบรกนะเนี่ย
เฮ้ยมันหายตัวว่ะ
ไม่มันมันดิสเลยดักหนักกว่าเบรก
อย่างลาวเลยว่ะ
ๆแล้วเปล่าเนี่ยไอเวนแอดมาเล่นเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมันดิสหนีเลยมันดิสหนีเลย
อย่างลาวเลยว่ะแจ้งใบเหลืองเลยว่าเฮี้ยงเรียนแม่ง
ต้องได้แล้วแหละต้องแจ้งได้แล้วอย่างเงี้ย
ไม่มีหลักฐานนะเด็ก
บอกเสียวเข้ามาไอ้เนี่ย ไอ้สองตัวดิ
จริงๆผมมีหลักฐานนะเว้ยว่าเขาดิสอะแต่ผมไม่อยากแจ้งเว้ย
ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ไอ้ตัวนี้บอกที่บอกให้กูไปเหยียบอ่ะ
ใครไม่ถอดศพลงมาเลยครับยอมจำนวนความตาย
เฮ้ยจัดแทงงัวเนี่ย
แทงงัวครับ เอาสาบานช่างแทงงัว
งัวเว้ย
แทงเองอ่ะเฮ้ย
อะไรเลยเมื่อกี้แม่งมีคนถอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเทคนิคเทคนิคห้ามไปนะคือผมผม
สั่งอยู่นะคือว่าถ้าคนนี้ไม่ลงผมผมยิงยางนะเอาผมยิงยางนะ ก็ลงมา
ลงเลยครับ
ฟังตำรวจดิครับฟังตำรวจดิ
เออฟังตำรวจดิเฮ้ย
เอาหัวเอาหัวดำลงมาครับเอาหัวดำลงมาถ้าไม่ลงก็ไม่ได้ไปนะผมยิงนะเอาถ้าขยับ
เฮ้ยฟังตำรวจหน่อยดิ
เฮ้ยฟังดิเฮ้ย
ฟังตำรวจหน่อยดิเฮ้ย
ไอเทคนิคมึงได้ยินปะวะมึงมีหูปะวะเฮ้ย
กูได้ยินกูได้ยิน
มึงก็ลงมาดิ
ก็ลงมาดิ
กูเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู
ใครเจ็บปังขึ้นรถมา
ไอ้เหี้ยเดือดว่ะ
มันตายไปแล้วมันตายไปแล้ว
มันไม่ยอม
เราได้ยินผมปะเหนื่อยเปล่าไปโรงพยาบาลนะไปโรงพยาบาลครับ
เหนื่อยครับปวดปวดปวดหัวกับนักเรียนมากกว่า
อืมใช่นะผมก็ว่า
ไม่เหนื่อยหรอก
ปวดหัวนะ
ใช่ครับ ปวดหัวครับคนที่คนที่เถียงครับตลอเพราะว่าตอนนี้แอดมินบอกว่าใช้มาตรการแข็งแล้วเล่นแข็งได้เลย
อ๋อยิงเลยอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้ถ้าแบบเถียงหรือไม่ฟังอะไรยิงเลยเหรอ
ใช่ไม่ฟังก็คือจับเข้าคุกอย่างเดียวเลย
เอาดีเอาดีโอ้โหอย่างเงี้ยมันต้องอย่างนี้แล้ว
ไอ้ไม่ว่าใครมีปัญหาไปเคลียร์กับแอดมินแอดมินบอกคือจบใครใครมีปัญหาก็เคลียร์แอดมิน
เออมันต้องอย่างนี้เลยโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลส่งผมโรงพยาบาล
เพราะว่าแอดมินผมว่าผมผมเป็นคนประกาศไปแล้วว่าปิดสอบตำรวจทุกกรณีนะ
อ๋อโอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
มัวมาก
บอกไอ้นี่กลับก่อนเดี๋ยวจะคุยกับเขาอยู่นะ
เดี๋ยวมาดี
พี่มารีอยู่ไหน
โอเคครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ ถ้าผมจะมาทำต่อนะครับ ผมก็ถ้าชอบ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปให้ผมด้วยนะครับผม ก็ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันฮะผมเดี๋ยวผมทำเรื่อยๆครับเพราะผมน่าจะเล่นเซิร์ฟนี้ เพราะเซิร์ฟนี้แบบ story แม่งเดือดจริง ด่ากันก็ด่าแบบด่าจริง เดือดจริง เจ็บจริง โอเค ผมไปก่อนนะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับผม
Slowly kisses passing by the river.